อย่าไปเสียดายกับเรื่องที่ผ่านมา แต่จงมีความสุขกับเวลาที่เหลืออยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fonthip lrish Crochet โครเชต์ง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์ไอริสง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ พี่น้องคะวันนี้มีดอกไม้ดอกใหญ่ๆ มาฝากอีกแล้วค่ะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบดอกใหญ่ๆนะคะ ดอกใหญ่ทำง่ายสไตล์ครูฝนนะคะ นี่ค่ะ มีมาฝากกันอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ทำง่ายๆอีกเช่นเดิมค่ะ เข็มก็จะใช้ขนาดหัว หนึ่งจุดห้าศูนย์ เหมือนเดิมนะคะ ส่วนไหมเนี่ย ใช้เบอร์จริงๆแล้วมันเป็นเบอร์สิบแปดนะคะทุกคน แต่ว่าครูฝนเนี่ยจะเผลอชอบเรียกเป็นเบอร์สิบหกทุกครั้งเลย ไหมเส้นเล็กนะคะ แต่จะมาใช้สองเส้นควบนะ ก็ตามสไตล์แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ให้เราทำเมจิกริงนะคะ ทำเป็นห่วงแบบนี้ค่ะ เราจะขึ้นขึ้นตรงกลางนี้ก่อนนะ ทำตรงกลางนี้ค่ะ เมจิกริง ให้เราสอด ทำห่วงแบบนี้นะคะ จับปลายไหมให้อยู่ด้านล่าง แล้วก็ เอ่อ เอาเข็มเกี่ยว เกี่ยวตวัดมา ให้เกี่ยวด้านนี้นะคะ ถ้าเกี่ยวด้านนี้มันจะไม่ค่อยอยู่ มันไม่แน่นนะคะ มันจะหลุดง่าย ให้เราสอดเข็มไปด้านล่างอย่างนี้ แล้วก็เกี่ยวขึ้นมา แล้วก็ดึงมาค่ะ ล็อกไว้ นี่เราจะนับโซ่ที่หนึ่งแล้วนะคะ มันจะได้ห่วงแบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เราก็จะกลายเป็นโซ่หนึ่ง สอง สามนะคะ พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงไป แล้วก็ ปลดแล้วค้างไว้ก่อนนะ หลักที่หนึ่งแล้ว มาหลักที่สอง แล้วดึงรวบเลยนะคะ เราจะนับรวมกับโซ่เป็นสามหลัก อย่างนี้นะคะ ต่อด้วยโซ่สามค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ พอหนึ่งคอ ลงไปในนี้หนึ่ง ซ้ำนะคะ ได้แล้วพักไว้สอง สาม เราจะดึงรวบทีเดียวนะคะ สามหลักพร้อมกัน อ่า ได้สองแล้วนะคะ ทั้งหมดเราจะทำหกกลีบ หกกลีบนะ หกอันนะ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โซ่สามค่ะ เราจะขั้นด้วยโซ่สาม พันหัวเข็ม พอหนึ่งคอนะคะ ปลดหนึ่ง แล้วก็ค้างไว้ค่ะ ปลดแล้วค้างไว้ ค้างไว้แบบนี้นะ แล้วดึงรวบค่ะ พอได้สามหลักแล้ว เราจะดึงรวบ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สาม ไปต่อนะคะ ปลดแล้วก็ดึงรวบเลย ได้สี่กลีบแล้วนะ คั่นด้วยโซ่สามค่ะ ผ่านหัวเข็มหนึ่งครั้ง ครั้งที่หนึ่งหลักที่หนึ่งและหลักที่สอง หลักที่สาม พอได้ครบสามหลัก ครบสามหลักแล้วให้เราดึงรวบ คั่นด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลีบสุดท้ายนะคะ เราทำทั้งหมดหกกลีบตรงนี้นะ ดึงรวบ โซ่สามค่ะ นะ เราได้ตรงนี้แล้ว แล้วเราก็มาจิ้ม ซี ซี ติดกันตรงนี้นะคะ อ่า จิ้มไว้ก่อน ทีนี้ให้เราดึงเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้นะ ดึงให้ ให้เขาชิดกัน ดึงเบาๆมือนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ งานเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ หกกลีบนะคะ เราจะไปต่อค่ะ ให้เรา ซี นะคะ ซี มาในห่วงถัดมานะคะ คือย้ายห่วงนะคะ แล้วก็โซ่สามเหมือนเดิม พอหนึ่งคอนะคะ ทีนี้เราจะลงในช่องนี้ค่ะ อันแรกเนี่ยให้เราทำพอหนึ่งคอสองหลัก คั่นด้วยโซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอลงซ้ำนะคะในช่องเดิม อันนี้เราจะทำกลีบคู่แล้วค่ะ ลงในช่องเดิมนะคะ แบบนี้ โซ่สาม ในช่องถัดไป เราก็ลง สองกลีบนะคะ ลงคู่ แบบนี้ค่ะ คั่นด้วยโซ่สามเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ ทำง่ายค่ะ อ่า เราจะไปพร้อมๆกันนะคะ คั่นด้วยโซ่สาม อ่า ช่องหนึ่งนี้เราจะลงสองกลีบนะคะ คั่นด้วยโซ่สาม แถวนี้เราทำเหมือนกันหมดเลยค่ะ ขยับนิดนึง หนึ่ง สอง สาม ช่องถัดมาก็ลงสองกลีบ ลงคู่นะคะทุกคน อ่า อันนี้เราก็จะไปไวนิดนึง แถวที่หนึ่งและแถวที่สองทำเหมือนกันนะคะ โซ่สาม เราจะจบแถวที่สองแล้วนะคะ อ่า อีกนิดนึงค่ะ นี่นะคะ วิธีจบแล้วก็จบเหมือนเดิม โซ่สาม แล้วให้เราจิ้มตรงนี้นะคะ ซีมาค่ะ สี่ เราจะไปต่อแถวที่สามนะคะ แถวที่สามก็คือแถวนี้ค่ะ เราจะทำกลีบเล็กๆอันนี้วนรอบนะคะ ก็ให้เราซีในช่องถัดมานี้นะคะ ซีเหมือนเดิมแล้วโซ่สอง แบบนี้นะ แล้วก็พอหนึ่งคอลงไปค่ะ ในช่องนี้ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ พอได้สี่หลักแล้วให้เราโซ่สองค่ะ แล้วก็จิ้ม จิ้มลงมาในช่องเดิมนี้นะคะ ให้สี่เลย สี่แบบนี้นะคะ เราได้แล้วนะคะ หนึ่งกลีบแบบนี้ แล้วเราก็สี่ในหลักในช่องถัดมา เพื่อที่จะทำกลีบต่อไป เราใช้สี่หลัก พอหนึ่งคอสี่หลักนะคะอันนี้ สอง สาม สี่ ปิดด้วยโซ่สอง ปิดกลีบนะคะ ด้วยโซ่สองเหมือนเดิม สี่ค่ะ เราได้สองกลีบนี้นะคะ หน้าตาเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ อ่า แล้วเราไปต่อค่ะ สี่ในช่องถัดมานะคะ เวลาเราย้ายกลีบ โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็โซ่สองปิดกลีบ กลีบเล็กๆนี่นะคะ อ่า พอเราจะทำในช่องถัดไปเราก็ ซี ซี ในช่องถัดมา แบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบรอบนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ พี่น้องคะ เราถักมาถึงตรงนี้แล้วนะ จะจบแถวแล้วค่ะ แล้วก็ปิดด้วยโซ่สองเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จิ้ม C C ตรงนี้นะ ทำแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะไปแถวต่อไปนะคะ โดยที่เราจะขึ้นจะทำกลีบใหญ่ กลีบนี้นะ พอเราจะขึ้นกลีบใหญ่นะคะ ให้เราจิ้มตรงนี้ค่ะ อ่า จิ้มตรงนี้ไว้ก่อนนะ จิ้ม จิ้มนี้ แล้วก็ดึงเส้นไหมขึ้นมา ดึงแล้ว X ตรงนี้นะคะ อ่า ดึงขึ้นมา X ต่อด้วยโซ่เจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้นะ แล้วทีนี้ให้เราจิ้มตรงนี้ค่ะ จิ้มเส้นนี้ นี่นะคะ ใต้ล่างนี้แล้วก็ดึงขึ้นมา X ค่ะ ไปต่อเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหมือนเดิมค่ะ เว้นไปสอง เว้นไปสองกลีบนะคะ จิ้ม ตรงนี้ค่ะ มันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เว้นไปสองกลีบ จิ้มตรงนี้ค่ะ เส้นนี้ นี่นะคะ X เลย ไปต่อนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า จิ้มตรงนี้ค่ะ เส้นตรงนี้ค่ะ นิดนึงเนี่ยตรงนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ หงายขึ้นมานะคะ แล้วก็จิ้ม ดึง X ขึ้นมา ดึงมา X อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จิ้ม แล้วก็ X สุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตรงนี้แล้วก็จิ้มตรงนี้ค่ะ จิ้มที่เดิม C ตรงนี้ C นะคะ พอ C เสร็จแล้วให้เรามา X ในช่องถัดมาค่ะ X ไว้ก่อนกันมันหลุดแน่ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะคะว่าด้านหลังของเราเป็นแบบไหน อันนี้ด้านหน้าชิ้นงานของเรานะคะ เราได้เกสรมาแล้ว เราเรียกว่าตัวเกสรแล้วกันนะคะ ตรงกลาง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เราจะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมดได้หกห่วงนะคะ ก็เท่ากับว่าหกกลีบ เรามาขึ้นกลีบด้วยกันนะคะ กลีบที่หนึ่ง ถักโซ่ขึ้นไป สิบสอง โซ่นะคะ สิบสอง โซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่านะ แล้วพันหัวเข็มนะคะ ให้เว้นไว้หนึ่ง สอง ให้ลงโซ่ที่สามนะคะ ลงโซ่ที่สาม เว้นไปสองโซ่ แล้วให้ดึงรวบเลยค่ะ เราจะถักตัวทีนะคะ ไปตลอดเส้นนี้เลย นะคะ ตัวทีนะคะ เราจะไม่ใช้ตัว F เราใช้ตัว T อ่า นะคะ อ่า ไปต่อนะ นะคะ เหลือช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะ โซ่สุดท้ายตรงนี้ มันจะได้ทั้งหมด ตัว T เนี่ยจะได้ทั้งหมด เก้า ตัว แล้วก็มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นตัว X X เลยค่ะ X แบบนี้ แล้วให้เราจิ้ม X ในช่องโซ่ในห่วงโซ่นี้นะคะ พลิกค่ะ พลิก พลิกกลับชิ้นงาน ถักขึ้นไปนะคะ อันแรกตรงนี้แล้วให้เราจิ้มมาโซ่ด้านล่างนะคะ จิ้มเส้นเดียวด้านล่างแบบนี้ ให้จิ้ม X ค่ะ หลักแรกก็เป็นตัว X แล้วหลังจากนั้นมาก็เป็นตัว T นะคะ หนึ่ง ลองนับดูนะ มันจะได้ทั้งหมด เก้า ตัว T สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อยู่อยู่ตรงนี้นะคะ นิดนึงนี่ค่ะ อ่า รวมตัว X ด้านล่างนี่ก็เป็น สิบ สิบ หลัก ต่อไปนะคะ แถวต่อไปให้เราถักโซ่สอง พลิกงานกลับค่ะ พอพลิกกลับมาก็ถักตัว T เหมือนเดิม โดย โดยที่เราจะจิ้มเส้นด้านล่างนะคะ อันนี้เรารู้แล้วว่ามีทั้งหมด เก้า ตัว ตัวที่สิบคือเป็นตัว X เราก็ไม่ต้องนับแล้วนะ หรือว่าการหลงลืมอยากนับก็นับได้นะคะ อ่า ดอกไม้ดอกนี้ดอกใหญ่นะ สำหรับผู้ที่ยังชื่นชอบดอกใหญ่ๆอยู่นะคะ มันเสร็จเร็วดีค่ะ นะ พอถึงตรงนี้เราก็ X นะคะ จิ้มนิดนึงค่ะ นี่ นี่นะคะ แถวที่สามเนี่ยให้เราจิ้มตรงนี้นะคะ หลังจากที่เสร็จ เอ่อ เสร็จแถวที่สามแล้วให้เราจิ้มตรงนี้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่ค่ะ จิ้มเพื่อที่จะรวบไปพร้อมกับโซ่แบบนี้นะคะ ทำไมถึงรวบแบบนี้ ก็ป้องกันเวลาที่เราทำกลีบเสร็จแล้ว กลีบมันจะได้ไม่อ้าจากกันตรงนี้นะคะ มันจะได้ดูเรียบสนิทแบบนี้ค่ะ อ่า ก็เป็นเทคนิคนิดเดียวง่ายๆ <laughs> ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะทุกคน แล้วก็พลิกกลับเหมือนเดิม แถวต่อไปขึ้นต้นก็ X ก่อน แล้วก็ตัว T นะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ สลับกลับไปกลับมา อันนี้แถวที่สี่แล้ว ทั้งหมดมันก็จะมี เจ็ดแถวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด เจ็ดแถวหรือเปล่าเดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแถวค่ะ อ่า ไปต่อนะ ถักง่ายดีนะคะ โซ่สองค่ะ แล้วก็พลิกกลับเหมือนเดิม แล้วก็จิ้มเส้นด้านล่างนะคะ เราจะไม่จิ้มทั้งหมด สองเส้น เราเอาเส้นด้านล่างอย่างเดียว เพื่อให้เขาเกิดความนูน มันมีมิติมากขึ้น แค่นั้นเองค่ะ ถ้าเราชอบกลีบเล็ก เราก็จะใช้ห้ากลีบก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนจะเอาไปต่อยอดหรือไปดัดแปลงนะคะ อ่า นี่จิ้มนะ อันสุดท้ายนี่อย่าลืมนะ ต้องเป็น X นะคะ อันนี้ก็จิ้มใน ในห่วงโซ่เหมือนเดิมนะ พลิกกลับ ตัวแรกเป็น X ค่ะ แล้วก็ T ไปจนสุดเลยนะคะโซ่สองค่ะ อันนี้แถวสุดท้ายแล้วนะคะ ทั้งหมดมันมีเจ็ดแถว นี่นะคะ หลักสุดท้ายก็เป็นตัว X X เนี่ยนิดนึงนะคะตรงเนี้ย อ่า แล้วก็จิ้ม X ในนี้ ในช่องนี้ เราได้มาแล้วนะคะ หนึ่งกลีบของเรา นี่นะคะ เสร็จแล้วเราไปต่อนะคะ กลีบที่สอง เราก็จะทำเหมือนกลีบแรกเลย โดยที่ย้าย ย้ายห่วงมานะคะ X X ลงในช่องโซ่ถัดมา โซ่สิบสองเหมือนเดิม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เราเว้นไว้สองโซ่นะคะ ให้เราจิ้มพันหัวเข็มแล้วจิ้ม เอ่อ ในโซ่ที่สาม แล้วก็ดึงรวบเป็นตัวทีนะคะ อันนี้เราจะใช้ตัวที ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปต่อ ดอกใหญ่ๆ ถักง่ายๆ สไตล์ครูฝนเหมือนเดิมนะคะ ก็มีอะไรที่ดีๆ ก็อยากบอกต่อกัน อ่า แล้วพี่น้องก็เอาไปต่อยอดกันได้นะคะ แต่ที่ทำเอาไว้ในคลิปนี้ก็คือ บันทึกเอาไว้ค่ะ กันลืมด้วยนะคะ ไอ เอ็กซ์ ตรงนี้ค่ะ พลิกงานกลับเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนกลีบแรกเลย อันแรกก็เป็นตัว X แล้วหลังจากนั้นมาก็เป็นตัว T ก็จำง่ายๆ นี่นะคะ สำหรับมือใหม่ผู้ที่ เอ่อ เริ่มฝึกทำดอกไม้ เราไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะ เราค่อยๆฝึกไปพร้อมๆกันค่ะ อ่ะ โซ่สอง พลิกกลับเหมือนเดิม อันนี้แถวที่สามนะคะ อ่า ช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะ นิดนึงเนี่ย แล้วก็งัดขึ้นมา จิ้มงัดมา X ในแถวที่สามเนี่ยให้เราจิ้มตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนกลีบแรก ให้จิ้ม จิ้มลอดผ่านมาอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่จะรวบเอาห่วงโซ่นี้เข้าไปด้วยนะ X ขึ้นมาค่ะ X เลย แบบนี้ค่ะ มันจะได้ไม่หลุดจากกันนะ จะได้ดอกไม้ของเรากลีบมันจะได้ไม่อ้าจากกันนะคะ แล้วพลิกกลับ ทุกกลีบเราจะทำเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้พี่น้องดูสองกลีบก่อนนะคะ แล้วก็ให้ถักไปเรื่อยๆ จนครบทั้งหมดหกกลีบ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะ ตอนที่เราจะมาเก็บงานด้วยกันนะคะ เก็บงานก็คือเก็บริมเนี่ยค่ะ อ่า ทำง่ายๆค่ะ ไม่เครียดด้วยไปเรื่อยๆ เพราะว่าดอกไม้ดอกนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ X ตรงนี้ จิ้มในช่องนี้ค่ะ พลิกกลับ จิ้ม X แล้วก็ตัว T ก่อนขึ้นแถวใหม่แล้วก็โซ่สองนะคะ แล้วก็พลิกกลับ สลับไปสลับมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ X แล้วย้ายห่วงมาค่ะ ทำกลีบต่อไปนะคะ ขึ้นต้นโซ่สิบสอง เดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราถักมาถึงกลีบที่หกกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บริมด้วยกันค่ะ อ่า อันนี้ อันนี้ยังเป็นตัวทีอยู่เนาะ อันสุดท้าย X ตรงนี้ค่ะ เราจะเสร็จดอกแล้วนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ เราจบกลีบที่หกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราได้หกกลีบ หน้าตาเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งมันยังดูเป็น เอ่อ ยังไม่สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บริมด้วยกัน พอเก็บริมเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราสีนะคะ สีตรงนี้ค่ะ ตรงวางกลีบนี้นะคะ สีมาค่ะ แล้วทีนี้เราจะนับแล้วนะ สี่ สี่ขึ้นไปครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ตามช่องนี้เลยนะคะ ครั้งที่สาม สี่ครั้งที่สี่ แบบนี้นะคะ หรือเราจะกะเอาประมาณเอาก็ได้ แล้วแต่เราความชอบของเรานะ แล้วถัก ถักต่อนะคะ เก็บริม โซ่หนึ่ง แล้วก็สี่ โซ่หนึ่ง สี่ไปแบบนี้นะคะ หรือถ้าพี่น้องไม่ชอบแบบนี้จะเก็บโดยใช้ตัว X เก็บริมโดยรอบก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ตรงด้านบนกลีบนี้เราก็จิ้มไปเรื่อยๆค่ะ จิ้มไปตามช่องของเขานี่แหละค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย นี่นะคะ จิ้มไปเรื่อยๆค่ะ จิ้มแล้วดึงสีแบบนี้นะ ดึงลอดผ่านแบบนี้ค่ะ เราจะขั้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็จิ้มดึงลอดผ่านโซ่หนึ่งก่อนนะคะ ลอดผ่านแบบนี้ เป็นวิธีเดิมๆนี่แหละค่ะ ทีนี้พอมาถึงช่วงตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเว้นไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ เว้นไว้สามช่องนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม เว้นไว้สามช่อง เราจะไปกลีบต่อไปนะคะ ตรงนี้เราจะเว้นเอาไว้ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็นับไปหนึ่ง สอง สาม แล้วให้จิ้มตรงโซ่ เอ่อ ช่องที่สี่นะคะ แล้วก็สี่ติดกันค่ะ โซ่หนึ่ง เอาไปต่อนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่างานชิ้นงานเราออกมาเป็นยังไง มันเป็นการเชื่อมต่อนะคะ ตรงนี้เราใช้โซ่หนึ่งนะ ตรงนี้เว้นไว้สองสามช่อง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ค่ะ สองข้างให้เท่ากัน ถักไปนะคะ เดี๋ยวพอถึงกลีบที่หกแล้ว เราจะมาจบกลีบด้วยกันนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาถึงกลีบที่หกแล้วนะ เดี๋ยวเรามาจบงานด้วยกันนะคะ นะ แล้วก็ถักไปเหมือนเดิม วิธีจบงานก็ง่ายๆล่ะค่ะ นะ เดี๋ยวเรามาจบพร้อมๆกันตรงนี้เราก็จะเว้นไว้สามโซ่ สามช่องเหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า เว้นไว้สามช่อง แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ พอโซ่หนึ่งแล้วเราก็มาจิ้มตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม จิ้มตรงนี้ค่ะ อันที่สี่ ถัดมา นี่นะคะ จิ้ม ซี เลยค่ะ แล้วก็ดึงอีกครั้งหนึ่ง เชื่อมติดกัน ทีนี้เราก็ตัดไหมได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ งานเราออกมาแบบไหน แบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้ยังไม่ได้รีดนะคะ เสร็จแล้วเราจะได้หน้าตาดอกไม้ของเราเป็นแบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จัดการเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะนำไปรีด เวลารีดนะคะ แนะนำนิดนึงค่ะ ให้ใช้ไฟอ่อนที่สุด แล้วก็รีดอย่างเบามือนะคะ ไม่ต้องกดแรง ไม่ต้องให้รีดจนเขาตายตัวเลยนะคะ แค่รีดเบาๆ หรือว่าจะใช้ที่หนีบผมหนีบเบาๆค่ะ ให้เพื่อให้เขาอยู่ทรงแค่นั้นเองนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการถักดอกไม้ดอกใหญ่แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ